โอเค โอเคโอเค
เริ่มเลยนะคะ
แล้วก็ถามเรื่อง
ค่ะ สวัสดีนะคะสื่อมวลชนทุกท่านที่กรุณาติดตามมาทำข่าววันนี้ค่ะดิฉันอมรัตน์โชคปมิตต์กุลนะคะ ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลพร้อมเพื่อนสสพรรคก้าวไกลค่ะวันนี้นะคะพวกเรามายื่นหนังสือให้อธิบดีกรมสรรพากรกระทรวงการคลังนะคะได้ตรวจสอบแบบยื่นแสดงรายการภาษีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นการติดตามงานต่อเนื่องมาจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีไปเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะเรื่องการหนีภาษี หลีกเลี่ยงการยื่นแบบภงด 90 ตั้งแต่หลังเกษียณอายุมาเป็นเวลานับถึงปีนี้ก็นับเป็นเวลา 6 ปีแล้วนะคะเราจึงได้มาให้อธิบดีกรมสรรพากรได้เปิดเผยแบบภงด 90 ของพลเอกประยุทธ์ 6 ปีที่ผ่านมาค่ะโดยในชั้นต้นนะคะการอภิปรายไม่ไว้วางใจในประเด็นนี้ เราจะไปยื่นที่ปปช.ด้วยนะคะแต่วันนี้เอาเรื่องของที่สรรพากรก่อนเรื่องที่สรรพากรที่สืบเนื่องมาจากการที่ได้อยู่บ้านพักฟรีของนายกรัฐมนตรีจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะคะคำวินิจฉัยที่ 29 ของปีที่แล้วเมื่อเดือนธันวาคมได้บอกว่าพลเอกประยุทธ์มีสิทธิ์ที่จะอยู่บ้านหลวงฟรีได้โดยไม่ต้องพ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งอำนาจขอบเขตอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญก็ทำได้เท่านั้นแต่เรื่องการทำผิดอาญากฎหมายอาญาเรื่องประมวลรัษฎากรการหนีภาษีและการทำผิดกฎหมายปปช. รับผลประโยชน์อื่นใดเกินกว่า 3,000 บาทนี้เป็นคดีอาญาซึ่งอยู่นอกเหนือเขตอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญนะคะการที่พลเอกการชี้แจงของรองนายกรัฐมนตรีคุณวิษณุเครืองามในวันที่ดิฉันได้อภิปรายเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะหลังจากอภิปรายเสร็จ คุณวิษณุเครืองามได้ชี้แจงโดยอ้างอิงถึง คำวินิจฉัยของศาลฎีกาที่ 21/2536 โดยอ้างว่าค่าน้ำค่าไฟที่พลเอกประยุทธ์ได้จากการอยู่บ้านหลวงฟรีนี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของผลประโยชน์ที่ได้ต่อเนื่องมาจากการอยู่บ้านพักราชการฟรีซึ่งเป็นข้ออ้างที่ฟังไม่ขึ้นนะคะและไม่สามารถทำให้พลเอกประยุทธ์พ้นผิดได้ เพราะว่าคำวินิจฉัยของศาลฎีกาที่ 21/36 ได้กำหนดชัดเจนแล้วว่า ค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สถือเป็นมูลค่าแยกต่างหากจากมูลค่าการอยู่บ้านพักหลวงฟรีอีกทั้งนะคะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ได้รับบ้านหลวงฟรีในฐานะที่ว่าเป็นต้นสังกัดกองทัพบกไม่ได้เป็นต้นสังกัดของนายกรัฐมนตรีมานับตั้งแต่เกษียณอายุราชการในปี 57 แต่คนที่เป็นต้นสังกัดคือสำนักปลัดนายกรัฐมนตรีนะคะ เพราะฉะนั้นการได้รับผลประโยชน์จากกองทัพบกจึงถือว่าเป็นการรับผลประโยชน์อื่นใดที่ถือเป็นเงินได้พึงประเมินตามประมวลรัษฎากร มาตราที่ 38 ต้องนำไปเป็น ไปประเมินถือเป็นเงินได้พึงประเมินแล้วก็คำนวณภาษีเงินได้ยื่นแบบภงด 90 ค่ะ วันนี้จึงมาให้อธิบดีกรมสรรพากรได้ตรวจสอบนะคะแบบยื่นแสดงภาษีย้อนหลัง 6 ปีของนายกรัฐมนตรี และต่อมานะคะในศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงเรื่องที่ดิฉันอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยอ้างถึงกฎกระทรวงที่ 126 นะคะที่ออกเมื่อปี 2509 และกฎกระทรวงที่ 136 ที่ออกเมื่อปี 2517 ซึ่งเป็นข้ออ้างที่ฟังไม่ขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าในกฎกระทรวงนั้นนะคะได้ไม่ได้บอกว่า ค่าน้ำค่าไฟและผลประโยชน์อื่นใดที่นายกรัฐมนตรีได้จากกองทัพบก ได้รับการยกเว้นไม่ต้องไปนำไปคำนวณภาษีนะคะ ในกฎกระทรวงนั้นก็ไม่ได้บอกจึงถือว่าเป็นการอ้างที่ผิดพลาดแล้วก็ไม่สามารถทำให้นายกรัฐมนตรีพ้นผิดจากข้อมูลที่อภิปรายไปได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีคำถามอะไรไหมครับ
เรื่องเกี่ยวกับศึกเลือกตั้งชิงเก้าอี้ผู้ว่ากทมครับมีข่าวว่าทางพรรคก้าวไกลเนี่ยเตรียมทาบทามคุณชนาพันธ์พี่สาวของคุณธนาธรมาลงสมัครครับเรื่องนี้เป็นข้อเท็จจริงอย่างไรครับ
ค่ะให้รองโฆษกพรรคชี้แจงเลยค่ะ
ครับ
เรื่องของสนามผู้ว่ากทมนะครับเรายืนยันว่าในนามพรรคก้าวไกลเราส่งผู้ว่าราชการจังหวัดแน่นอนแต่ว่าในภาพข่าวที่เพิ่งออกมาเมื่อคืนนี้นะครับคุณชนาพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยไม่เป็นความจริงนะครับเนื่องจากว่าเมื่อสักครู่เนี่ยก่อนจะเข้าสู่การตอบคำถามข่าวเนี่ยก็คุณชนาพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจก็ได้โพสต์
ครับ
Facebook ส่วนตัวแล้วว่ายังมีความ สนใจในงานที่ทำอยู่ในเครือไทยสมิตกรุ๊ปเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการทาบทามคุณพี่สาวของคุณ Thanathorn เนี่ยไม่เป็นความจริงแต่เรื่องผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครทางพรรคก้าวไกลเราส่งแน่นอนเนื่องจากว่าผลคะแนนการเลือกตั้งที่ผ่านมาพรรคอนาคตใหม่ถือเป็นพรรคที่ได้รับคะแนนนิยมสูงสุดนะครับในกรุงเทพมหานครและสนามสมาชิกสภากรุงเทพเราก็ยืนยันว่าเราจะส่งในนามพรรคก้าวไกลครบทั้ง50เขตและตอนนี้ อยู่ในระหว่างการอบรมสมาชิกสภากรุงเทพส่วนตัว ว่าที่ผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครในนามพรรคก้าวไกลตอนนี้ ได้ข้อสรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่สามารถเปิดเผยได้ครับยังรอจังหวะและก็รอ ช่วงเวลาที่เหมาะสมอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับหากมีการเทียบเทียมคุณชนาพันธ์มาลงสนามจริงๆอะครับทางพรรคมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างครับ
หมายถึงว่ายังไงนะครับ ถ้ามีการเชิญจริงๆก็อันนี้แล้วแต่ทางคณะกรรมการนะครับเรามีคณะกรรมการสรรหาผู้สมัครซึ่งคณะกรรมการสรรหาผู้สมัครจะเป็นคนชี้แจง เหตุผลแต่วันนี้เนี่ยในการคุยกันในพรรคไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการยุทธศาสตร์กรุงเทพมหานครเองก็มีการพูดคุยกันแต่ก็ไม่มีชื่อของพี่สาวของคุณ Thanathorn แต่อย่างใดครับมีอีก4ชื่อที่เราคัดสรรแล้วก็ตอนนี้ก็ได้คัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มีคำถามอื่นไหมครับ ถ้าไม่มีขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนมากนะครับขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวยังไงจะชี้แจงแล้วก็แจ้งต่อสื่อมวลชนต่อไปในการติดตามเรื่องของบ้านพักของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเป็นผลสืบเนื่องจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจของสสอมรัตน์โชติประมิตรกุลและก็เรายังตามติดเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะครับยังไงฝากพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่านได้โปรดติดตามเรื่องนี้ต่อไปครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ